จะต้องเปรียบเทียบแลนด์บริดจ์ ไทย กับสองเรื่องก็คือหนึ่งการพัฒนาของช่องแคบมาลากา ก่อน อันที่หนึ่ง พูดง่ายๆคือเราเนี่ยต้องชกกับสองคนนะฮะชกกับ
ค่ะ
ช่องแคบมาลากาการพัฒนาช่องแคบมาลากาท่าเรือมาเลเซียก็ท่าเรือสิงคโปร์ อันที่หนึ่งนะฮะในคู่แข่งเราคู่ชกเราคนที่หนึ่งคู่ชกเราคนที่สองก็คือ
ค่ะ
แลนด์บริดจ์มาเลเซีย อันเนี้ย ประเทศไทยไม่พูดถึงเลยนะ
ใช่ค่ะ
ประเทศไทยไม่พูดถึงกันเลยประเทศไทยพูดถึงช่องแคบมาลากามันแออัดแล้วนะเรือตอนนี้มันถึงแสนลำแล้วนะ โอ้โห ท่านประเทศไทยครับ แลนด์บริดจ์มาเลเซียเขาเรียกว่า ECRL East Coast Lane Link ก็คือเหมือนกับแลนด์บริดจ์ไทยเลยมากกว่าด้วยซ้ำไป
อืม
น้องออยครับ มากกว่ายังไงครับก็คือพัฒนาท่าเรือพอร์ตกลาง ให้ใหญ่ขึ้นไปอีก
อืม
พัฒนาท่าเรือ กวนตันในรัฐ ปะหัง ซึ่งมีอยู่แล้วให้ใหญ่ขึ้นไปอีก เราก็บอกเราก็มีท่าเรือระนองนะแต่ท่าเรือระนองเนี่ยเรายังเป็นมวยรุ่นเล็กนั้นนะ พอร์ตกลางเนี่ยเป็นมวยรุ่นใหญ่แล้วนะ ชุมพรไม่ต้องพูดถึงเลยเงียบสนิทท่าเรือชุมพร เพราะนั้นเขาพัฒนาท่าเรือพอร์ตกลางเขาพัฒนาท่าเรือ กวนตันในรัฐปะหัง เขามีมอเตอร์เวย์เขามีรถไฟความเร็วสูงขนคนขนของ ขนคน80กิโล160กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขนของ80กิโลเมตรต่อชั่วโมง <coughs> ที่สำคัญ มีท่อน้ำมันด้วย
โหมี
มีท่อน้ำมันด้วย ที่สำคัญไปกว่าความสำคัญอื่นๆก็คือสำคัญไปมากกว่านั้นก็คือนี่คือความเป็นความริเริ่มและความตั้งใจของประเทศจีน
ค่ะ
ที่จะให้มาเลเซียเป็น เส้นทางในการขนส่งน้ำมัน และ เส้นทางในการเชื่อมต่อ connectivity ระหว่างสินค้า จีน
ค่ะ
ผ่านมาเลเซียผ่านไปยุโรป
อืม
พูดง่ายๆคือเป็นอยู่ในแผนของBRI ของประเทศ Belt and Road Initiative ที่มาจาก One Belt One Road นะครับ
ค่ะ
Belt คุณออยครับ Belt ก็คือ ทางบก
ค่ะ
ซึ่งในแลนด์บริดจ์มันก็ แลนด์บริดจ์มาเลเซียก็เป็นทางบก
ค่ะ
Road ก็คือทางน้ำ
ค่ะ
เพราะนั้นมันตอบโจทย์ประเทศจีน
ค่ะ
ที่สำคัญครับ โครงการนี้เนี่ยนะครับ ECRL เนี่ยนะครับ รัฐบาลจีนโดย Exim Bank จีนเนี่ยนะครับให้เงินกู้ยืมนะ
อืม
80% นะ เพราะนั้นเนี่ยแลนด์บริดจ์ไทยเนี่ยนะ จุดเสี่ยงของแลนด์บริดจ์ไทยอันที่หนึ่งด้วยนะก็คือว่า
ค่ะ
ถ้าไม่มีจีน มาค้ามาปฏิสัมพันธ์ด้วยนะครับผมว่ายากนะ ทำไมยากอ่ะ เพราะว่าเส้นทางนี้มันเส้นทางเป็นการนำสินค้าจาก เอเชียตะวันออกก็คือจีน ไต้หวันเกาหลี ญี่ปุ่น
ค่ะ
สินค้าที่ไปทั่วโลกขณะนี้มากที่สุดเป็นสินค้าจากประเทศจีน
ค่ะ
ซึ่งจีนเนี่ยเขาไปปักหมุดอยู่ที่แลนด์บริดจ์ประเทศมาเลเซียแล้วเนี่ยเขา จะมาสนใจแลนด์บริดจ์ไทยเลย ท่านผู้ฟังที่ฟังอยู่ในรายการท่านคิดไปกับผมด้วยก็ได้ว่าเขาจะมาไหม
อัน ค่ะ